สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกเทียบชนเด่นบนมาหนึ่งตัวนะคะ หรืออาจจะมาสองตัวก็เป็นได้นะคะท่านผู้ชม นำมาฝากอ่านคำเตือนสักนิดนะคะโปรดใช้วิจารณญาณเป็นการรับชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะคำนวณขึ้นมาก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะท่านผู้ชม มา เทียบชนนี่จะดีอยู่อย่างหนึ่งนะท่านผู้ชม เวลาเขาชนกันเราก็เอาแค่ตัวชนก็พอนะคะ อ่า นี่ก็จะเป็นเลขหน้าคนหนึ่งรางวัลที่หนึ่งนะคะ บวกกันสามครั้งก็เป็นหกใช่ไหมคะ ก็เอาหกมาวางค่ะ หกเจ็ดอย่างนี้นะคะ แล้วก็โซนฝั่งนี้นะคะสี่ บวกศูนย์นะคะ สี่บวกศูนย์นะคะบวกสองคงที่นะคะ ก็เป็นหกใช่ไหมคะเอาหกมาวางนะหกแล้วก็แปดแบบนี้นะคะ ตัวที่ชนก็คือตัวนี้นะ แต่ถ้าบางท่านถ้าจำไม่ได้ก็น่าจะคิดว่าโอ้ยพี่ช้างมีแต่อันใดก็ชนในก็ชน คิดว่าเป็นสูตรเดียวกันมันไม่ใช่นะคะ มันก็มันคนละสูตรนะ ถ้าเทียบชนกันแบบนี้ก็จะดี ดีที่สุดนะคะดีมากกว่านะท่านผู้ชม ตรงไหนดี ก็เข้าที่ตรงนี้ สีมันจางๆนี้เลย มาดูงวดอ่ามาดูงวดที่สองกันนะคะ เจ็ดเจ็ดก็เป็นลงท้ายเลขหนึ่งนะหนึ่งบวก สี่ก็เป็นห้าค่ะเอาห้ามาวางค่ะ ห้าแล้วก็หกอย่างนี้นะคะ หกอ่ะส่วนนี้ก็จะเป็นเก้า อ่าบวก เก้าบวกอะไรเก้าบวกสี่ ก็เป็นสิบสามนะคะ บวกบวกสองก็เป็นสิบห้านะท่านผู้ชม ห้าเจ็ดอย่างนี้ค่ะ โอ้มองเห็นไหม เออ เอฟ ซี ขอมาบอกว่า พี่ช้างเอ้ยขอเลข อะไรนะเด่นล่างสักตัวหนึ่งนะ อืมงวดนี้รู้สึกว่าตัวไหนก็ชนตัวไหนก็ชนพี่ช้างก็ไม่รู้จะเอาตัวไหนให้ท่านผู้ชมนะ อืมก็ขอมาก็อย่าให้อยู่นะคะเลขวิ่งสักหนึ่งตัวถ้าวิ่งล่างก็ อืมจะได้หลายเท่านะคะ จะได้หลายเท่านะคะก็เข้าใจอยู่นะคะ ก็อยากจะให้ พี่ช้างก็พยายามที่จะหาอยู่ว่าสูตรไหนที่มันชนกันมากที่สุดนะคะแล้วก็จะมาพอว่ามันไม่ได้ฝันนะ ท่านผู้ชม เอฟ ซี ว่าพี่ช้างไม่ได้ฝันนะถ้าฝันแล้วจะเอามาประกอบกับความฝันแล้วที่นี่มันตีความได้นะ ไม่รู้นะอยู่ที่ท่านมาให้ก็จะดีนะคะ มาคำนวณต่อหนึ่งหนึ่ง ก็เป็นสามนะคะสามบวก สามบวกห้าก็เป็นแปดค่ะท่านผู้ชม บางทีบางทีเขาทัดมาให้เองนะท่านผู้ชมครูอาจารย์ให้เองนะ อ่า ให้เองถ้าเขาอารมณ์ดีหรือใจดีเมื่อไหร่เขาก็มาให้เองนะท่านผู้ชม อ่าศูนย์ หกห้า อ่าบวก สองก็เป็นเจ็ดใช่ไหมคะ เอาเจ็ดมาวาง เจ็ดบวกสองแต้มก็เป็นเก้าอย่างนี้นะคะ อย่างที่พี่ช้างเคยให้ท่านผู้ชมไปอ่ะ บางที เออครูอาจารย์บอกแบบนี้นะพี่ช้างก็จะบอกใช่ไหมคะ ครูอาจารย์เขียนแบบนี้นะบอกแบบนี้นะจะบอกให้นะ แต่เวลาจู่ๆเราไปถามเขาอย่างเงี้ย เขาบางทีเขาก็ไม่บอกนะ อยู่ที่ว่าอย่างเมื่อ สี่ห้างวดที่แล้วที่พี่ช้างเคยถามว่าจะมาบนหรือมาล่าง เขาก็คล้ายๆว่าเอาเลขท้ายที่เคยออกเนี่ย เขาก็หยิบขึ้นไปข้างบนให้เห็นประมาณนั้นอ๋อรู้แล้วว่าเขาจะมาข้างบนประมาณนั้นเอง แต่ความจริงอะงวดที่เขาบอกอะเข้ามาทั้งสองตัวเลยแต่ แต่เห็นเขาหยิบไปแค่ตัวเดียวไงคะ เราก็เลยคิดว่าเออน่าจะเป็นแค่ตัวนั้น เราก็รู้แล้วว่าเออมาบนไง อ่ะอันนี้นะ มาดูงวดที่เพิ่งออกกันนี้นะคะ งวดที่เพิ่งออกนะเจ็ดเจ็ดเจ็ดเนี่ยก็เป็นศูนย์ค่ะท่านผู้ชม ศูนย์ อ้าวทำไมเป็นแบบนั้นนะ ศูนย์หนึ่ง อืม อ๋อ พี่ช้างไปเข้าใจว่าเป็นหลักสิบมันไม่ใช่หลักสิบเฮ้ยอันนี้มันมันเป็นเด่นบนวิ่งบน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เข้านะ เออหลักสิบของเราเพิ่งลงไปแล้วเนี่ยเนาะ เข้าใจว่าเป็นหลักสิบอย่างนั้น อ่า ก็นึกว่าอ่าทำไมมาหลักร้อยเป็นว่า อันนี้นะอันหนึ่ง ศูนย์หนึ่งอ่ะเอาอย่างนี้เราเขียนลงก่อน อืมปากกา เจ็ดบวกเก้านะคะ ก็เป็นหกค่ะ บวกสองก็เป็นแปดใช่ไหมคะ เอาแปดมาวาง แปดบวกสองแต้มก็เป็นศูนย์เห็นไหมคะน่าสนใจไหมท่านผู้ชม บางทีชนแล้วไม่มาก็มีนะ แต่ก็ชนแล้วมานี่มีเยอะกว่านะ มีเยอะกว่านะคะท่านผู้ชม มีเปอร์เซ็นต์มากกว่านะคะที่ชนแล้วมา ออกตรงนี้ เขาไม่มาบนเขาก็มาล่างเป็นแบบนั้นนะคะท่านผู้ชม บางทีชนแล้ว ก็เขาก็ยังมา อยู่ที่ว่าบางทีเขาแบบ วิ่งไปด้านล่างบ้าง วิ่งไปด้านบนบ้างอย่างนี้ อ่าก็ลงท้ายเลขสี่นะคะ สี่บวก สี่บวกเก้าก็เป็นลงท้ายเลขสามค่ะท่านผู้ชม สามสี่นะงวดหน้านี้นะคะ จะมีไหมอะลองดู ใช่หรือเปล่า อืม สี่อ่า สามแปด F สี่โอเค สี่บวกนี้อ่ะมาบวกนี้ ก็เป็นสิบเอ็ด บวก สองคงที่นะคะ ก็เป็นสามนะท่านผู้ชม สามห้าอุ้ย ทำไมมันไปตรงกับเลข เลขอะไรนะ เลขล่างด้วยนะท่านผู้ชม นี่ตัวนี้ต้องเอาไปวิ่งบนล่างแล้วนะคะ ต้องเอาไปวิ่งบนล่างเลย นะคะ อ่ามันมีตัวนี้ที่พี่ช้างรู้สึกว่าอาจจะผิดไปนิดนึงเดี๋ยวจะให้ดู